โอเคไปประชุมเหล่าเดี๋ยวเขาประชุมกันอยู่ ประชุมสภา ประชุมสภา อะไร สวัสดีค่ะลูกค้า สวัสดีค่ะลูกค้าไข่หมึกมาแล้วนะคะสวยงามมากเลยนะคะ นี่นะคะจะเป็นไข่หมึกขาวแท้ 100% เลยนะคะวันนี้มาไข่ใหญ่มากลูกค้า วันนี้มาไข่ใหญ่มากเลยลูกค้าเดี๋ยวแม่ค้าให้ดูนะนี่นะคะรอบนี้นะคะมาบล็อกละ2กิโลนะคะเดี๋ยวแม่ค้าตัดให้นะคะเดี๋ยวแม่ค้าต้องเอามาตัดอีกรอบหนึ่งนะคะเพราะว่ารอบนี้นะคะมาบล็อกละ2กิโลนะคะ รอบนี้นะคะมาบล็อก2กิโลไข่หมึกขาว 100% เลยนะคะลูกค้า ขาว 100% ไข่แท้ 100% นะคะนี่นะคะดูเลยนะคะเดี๋ยวแม่ค้าเอามาแช่ในน้ำให้ดูนะคะบางคนเขาบอกว่าทำไมขายถูกจังจะเป็นไข่หมึกผสมแป้งหรือเปล่าไม่นะคะไม่ผสมแป้งแน่นอนนะคะเดี๋ยวแม่ค้า test ให้ดูนะคะลูกค้าไม่ต้องกลัวนะคะว่ามันจะผสมแป้งนะคะลูกค้าไม่ผสมแป้งแน่นอนนะคะเพราะว่าของเรานะคะขายแบบ วันหนึ่งนะคะถ้าออเดอร์รัวๆนะคะวันหนึ่งเป็น100-200 กิโลนะคะลูกค้าไม่ต้องกลัวนะคะว่าจะเป็นไข่หมึกปลอมบางคนคิดว่าเราสมแป้งนะคะไม่สมแน่นอนนะคะลูกค้านี่นะคะบล็อกใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะจะเป็นไข่หมึกเป็นบล็อกใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะลูกค้าไม่ต้องกลัวนะคะว่ามันจะผสมแป้งหรือเปล่านะ เดี๋ยวแม่ค้ามา test ให้ดูนะคะลูกค้า นี่นะคะลูกค้าดูในนี้เลยเดี๋ยวแม่ค้า test ให้ดูนะบางคนกลัวนะคะบางคนกลัวนะว่า มันจะผสมแป้งไหมไม่ผสมแน่นอนนะคะเดี๋ยวแม่ค้า test ให้ดู แม่ค้ายอม test ให้ดูไอ้นี้นะคะบล็อกนี้นะคะบล็อกละ2กิโลนะบล็อกนี้2กิโลนะคะดูไข่นะคะไข่มันจะเป็นแบบนี้เลยนะคะลูกค้า เดี๋ยวแม่ค้า test ให้ดูนะคะ test ใส่ในน้ำให้ดูนะคะบางคนเขาบอกว่าทำไมแม่ค้าขายถูกจังจะเป็นไข่หมึก ผสมแป้งหรือเปล่าลูกค้าไม่ต้องกลัวนะคะไข่หมึกแท้ 100% เลยนะคะ เดี๋ยวเรามา test ให้ดูนะคะ ถ้าว่ามันจะมีแป้งนะคะ ลูกค้าแป้งมันจะออกหมดเลยนะคะ แต่นี่นะคะไม่มีแป้งนะคะ จะเป็นไข่ขาวล้วนๆนะคะ จะเป็นไข่หมึกขาวล้วนๆนะคะ ดูสดมากนะคะนี่สีดำๆมันจะเป็นขี้หมึกนะ นี่นะคะ สดสวยมากเลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกลัวว่ามันจะมีแป้งนะคะ ไม่ใช่นะคะ จะเป็นไข่หมึกแท้แน่นอนของเรานะคะ คุณภาพเกินร้อยอยู่แล้วนะคะ ดูนะคะ นี่ถ้าผสมแป้งแป้งมันจะออกแล้วนะ แต่นี่ไม่มีแป้งเลยนะคะ ลูกค้า จะเป็นไข่ขาวล้วนเลยบางคนถ้าเขาบอกว่าทำไมแม่ค้าขายถูกนะคะ แม่ค้าเอากำไรน้อยๆนะคะ ลูกค้าออเดอร์แน่นๆนะคะกำไรคือเราเอาน้อยๆนะคะ ใครที่เอาเพิ่มลูกค้าสามารถ inbox ได้เลยนะคะ ราคาส่งนะคะ ลูกค้า 40 กิโลขึ้นไปนะคะเราคิดให้ 100 บาทนะคะ ลูกค้า ราคาปลีกอยู่ที่1กิโล120นะคะ นี่นะคะจะเป็นไข่ขาวแบบนี้นะคะ เดี๋ยวให้มันละลายออกมานะ แม่ค้าเหนื่อย ขอน้ำหน่อยสินะ นี่นะคะ เราให้มันละลายนะคะ ถ้ามีแป้งนะคะ ลูกค้ามันจะเป็นแป้งขาวออกมาแล้วนะคะ แต่นี่ไม่ใช่แป้งนะคะ ลูกค้าจะเป็นไข่ล้วนๆเลยนะคะ ดูนะคะ ถ้ามีแป้งจะเป็นแป้งออกมาแล้ว นี่มันเป็นไข่ล้วนเลย ลูกค้าไข่แท้ 100% เลยนะคะ ลูกค้านะ นี่สวยมากนะคะ ลูกค้าสามารถเอาไปทำได้หลายเมนูนะคะ ลูกค้าไม่ว่าเราจะนึ่งย่างปิ้งอะไรได้หมด ลูกค้าที่เอาไปขายนะคะ ลูกค้าที่เอาไปขายนะคะ ไม่ต้องจิ้มเป็นรูไม่เลย ใครที่เอาเพิ่มนะคะ ลูกค้า inbox ได้เลยนะคะ กิโลละ120 บาทนะคะ เอาเพิ่ม inbox ได้เลยกิโลละ120 บาทนะคะ ลูกค้าไข่หมึกนะ เดี๋ยวแม่ค้าให้ดูแบบเป็นบล็อกนะคะบล็อกนี่นะคะ2กิโลนะคะ ลูกค้าบล็อกนี้2กิโลนะคะ บล็อก2กิโลนะคะ เราตัดเป็น1กิโลนะคะ ลูกค้าเราตัดท่อนเป็น1กิโลนะ1โล120ราคาโคตรถูกนะคะ1โล120นะคะ ลูกค้าราคาโคตรถูกนะคะ ลูกค้า ไข่หมึกนะคะ จะเป็นบล็อกใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ คือแบบไข่ใหญ่มากลูกค้า ไข่ใหญ่มากเลยลูกค้าดู ไอ้นี่มันจะมาแบบฟิตนะคะ เพราะว่าไข่หมึกจะฟิตแน่นอนนะคะ ถ้าว่าไม่ฟิตมันไม่สวยนะ ไข่หมึกจะฟิตแน่นอนดูนะคะ อันนี้นะคะมันละลายออกจากน้ำแข็งแล้วนะคะ ลูกค้า สวยนะแม่ค้าบอกเลยว่าสวยมากเลยนะคะ ราคานี้บอกเลยว่าโคตรถูกนะคะ ลูกค้า นี่มาดูที่แม่ค้าละลายในน้ำให้นะคะ อันนี้นะคะ แบบละลายในน้ำนะคะ นี่ นี่ละลายในน้ำนะคะ ไม่มีแป้งเลยไม่ต้องกลัวนะคะ ว่ามันจะเป็นแป้งไม่มีแป้งแน่นอนนะคะ ถ้ามีแป้งนะคะ มันเป็นสีขาวๆออกมาแล้วนี่ มันละลายออกมาเป็นแบบเป็นแผ่นๆแบบนี้นะคะ โอเคไหมคะขอปิดไลฟ์สดแล้วนะคะเดี๋ยวแม่ค้าขอตัดให้ลูกค้าก่อนนะ เพราะว่ามันมาบล็อก2กิโลนะคะแม่ค้าก็ต้องตัด บล็อกละ1กิโลนะคะ โอเคไหมคะขอปิดไลฟ์สดแล้วนะคะ ลูกค้านะใครเอาเพิ่มก็ อย่าลืม inbox ได้เลยนะคะ ลูกค้าแม่ค้าขอปิดไลฟ์สดแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ